สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BQC Variety Podcast ครับ ผมธนกฤต จรัสรุ่งชวลิตหรืออาจารย์ทีเจครับ
กับดร.ณพิชญา พชรปิยังกูรหรือดร.ออมค่ะ
ครับ ด้วยความที่ ในตอนนี้มันเป็นเรื่อง Variety เนาะเราอยากจะมาพูดคุยกันเรื่องของ เงินครับ เป็นเรื่องที่เราใกล้ตัวเรามากเลย แล้วก็ ความ เชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องที่เอามาเล่าในวันนี้มันเป็นเรื่องของผมเองนี่แหละ <laughs> เพราะว่าผมเคยมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ก็เนี่ยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟัง ด้วย
จริงๆเงินเนี่ยเขาอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดจนเราตายเลยนะคะเราใช้เขาตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเลย
อืม
นะคะ ทีนี้เนี่ย มันเราก็ได้ยินความเชื่อเนาะแล้วเราก็ถูกสั่งสอนมาเนาะถูกให้มีมุมมองนะถูกสอนให้มีมุมมองกับเงินเนี่ยหลากหลายมาก ซึ่งโตขึ้นเราถึงได้แยกแยะออกว่าอันไหนเป็นประโยชน์อันไหนใช่อันไหนไม่ใช่
อ่า
อันไหนถูกอันไหนไม่ควรเอามาใช้แล้วหรือมันหมดอายุความเชื่อนี้ไปแล้วนะคะ
อืม
ก็เนี่ยเราลองมา list กันดูทีละข้อเลยค่ะพี่ทีเจว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเคยถูกแต่มันไม่ถูกแล้ว <laughs> หรือมันไม่เคยถูกเลยแต่ว่าเราเชื่อกันผิดๆมาตลอด
อ่า เวลาเราพูดว่าเรามีความเชื่อเราถูกสอนมาเนี่ยโอ้โหมันคือมันจริงๆบางเรื่องเราก็สาวกลับไปไม่ได้เนอะว่าเราไปเชื่อเนี้ยมันมาจากไหนเนี่ยที่มามันคืออะไรอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ไปต้องไปหาสาเหตุมันเนาะแต่เดี๋ยวเรามาปรับความเชื่อเราใหม่กันนะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
อันที่หนึ่งคือที่ผมเคยเชื่อแบบนี้มาก่อนนะก็คือ เงินหายาก
นั่นไง
อ่า
คำว่าเงินหายากเนี่ยเพราะว่าเราน่าจะได้ยินคำพูดเนี้ยค่ะมาจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติ เยอะๆ
อ่า
ที่จะต้องคือถ้าน่าจะต้องทำมาหากินกันใช่ไหมคะต้อง ทำทุกอย่างด้วยความยากลำบากซึ่งในยุคนั้นมันคือยุคสงคราม
อืม
และในยุคหลังสงคราม
อืม
แน่นอนยุคสงครามมันไม่ใช่ชีวิตที่สะดวกสบายหรอกค่ะมันคือยุคฟื้นฟูความสูญเสีย
อืม
นะคะมันคือเราต้องเอาตัวให้รอดในยุคที่มันเพิ่งเสียหายไปมันคือช่วงยุคก่อร่างสร้างตัวเนาะ
อืม อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนงานหายากเงินหายากแน่นอนในยุคนั้น
อืม
นะคะมันก็คือความจริงในยุคของพวกเขานั่นแหละ
ใช่ มันเป็นความจริงในยุคเขา แล้วเขาก็เอา
ใช่
ความจริงนั้นมาบอกเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ในความจริงณปัจจุบันอาจจะไม่จริงอีกต่อไป มันอาจจะมีหนทางมีช่องทางต่างๆมากมายอย่างเนี้ยเนาะ
พี่ทีเจอายุห่างจากคุณพ่อคุณแม่กี่ปีคะ
20กว่าปีนะ20-30 ปี
ของออมอายุห่างกัน35ปีค่ะคุณแม่
ประมาณนี้ อืม
ถ้าคุณตาคุณยายก็บวกเข้าไปอีก30ปี
อืม
นะคะนั่นหมายความว่ามันผ่านมา50-60ปีแล้วเรายังใช้ชุดความเชื่อนั้นอยู่หรือเปล่า
อ่ะ
แน่นอนว่าใช้
อืม
เราก็ใช้มาอยู่พักนึงอะเนาะใช่ไหม
เพราะฉะนั้นความเชื่อที่เราจะควรจะเปลี่ยนความเชื่อจากเงินหายากเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็นทุกวันนี้เงินหาง่ายขึ้นแล้วค่ะ
อ่า
เราสามารถมีอาชีพที่แตกต่างมีอาชีพที่แปลกๆที่สมัยนั้นไม่มี
อืม อ่า
นั่นไหมสมัยนี้มีอาชีพชื่อแปลกๆน่ารักน่ารักเยอะมากเลยหรือบางคนเนี่ยสามารถทำงานได้แม้แต่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ยังได้
อืม
ทุกอย่างมันออนไลน์ได้หมดแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็ไปรษณีย์นะคะส่งรับส่งถึงหน้าบ้านเลยจะส่งของนี้แค่กดแอปพลิเคชันแล้วเรียกมาถึงหน้าบ้านแล้วนะไม่ต้องออกไปเลยนะ นะคะทั้งรับทั้งส่งเนี่ยอยู่บ้านได้หมดเลย
ใช่ ซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือ อย่างยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมมันก็จะมีเขาเรียกว่า
ใช่
digital asset ที่สามารถซื้อขายกันได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ค่ะบางคนเนี่ยไม่ต้องมีสินค้าเลยแค่เป็นนายหน้าแค่นั่งแชทเฉยๆ
อืม
นะคะเจ้าของสินค้าก็ส่งสินค้าแล้วแล้วก็โอนเงินส่วนต่างมาให้เรา
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วมันก็ยังมีช่องทางอื่นอีกเล่นหุ้นก็ได้ไหม
อืม
ใช่ไหมคะ Forex ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ มันมีอีกหลายอาชีพมากนะคะที่มันสามารถใช้ช่องทางใช้ระบบใช้แอปพลิเคชัน
อืม
นะคะหรือใช้ความสามารถของคนอื่น
อ่า
หรือใช้เงินไปลงทุนแทนนะคะเยอะแยะเลย
ครับ คราวนี้เรามาความเชื่อที่สองกัน
อ่ะได้
นะ ความเชื่อที่สองครับ ต้องเหนื่อยจึงจะได้เงิน
ก็อีกนั่นแหละออมก็เชื่อว่าสมัยนั้นเขาคงเหนื่อยกันมากจริงๆอ่ะกว่าจะได้เงินถ้าไม่ใช่เจ้าขุนมูลนายนะคะถ้าไม่ใช่แบบ
อืม อืม เจ้าของที่มีมรดกอะไรอย่างนี้อืม
ผู้ดี ผู้ดีเก่าใช่ มีมรดกสะสมตั้งแต่สมัยคุณปู่ย่าตาทวด
อ่า
เขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องเหนื่อยก็เข้าใจได้
อ่า
และในความเหนื่อยของพวกเขาเขาต้องแบ่งเงินมาเลี้ยง
ลูกหลานเนาะ
คุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะใช่ไหมคะ
อืม
อืมมันก็คือความเหนื่อยจริงๆนั่นแหละทีนี้เราจะปรับมุมมองยังไงดีพี่ทีเจ
ก็คือ มันจะมีคำที่เขาเรียกว่า work hard กับ work smart อ่ะ
อ่าค่ะ
อืม คืออยากจะใช้ว่าถ้าบางทีเราเหนื่อยกายอ่ะเราก็จะ มันจะเหนื่อยจริงๆใช่ไหมแต่ว่า
อืมค่ะ
ถ้าคนที่แบบ work smart ก็คือ วางแผนเป็นใช้ความรู้ใช้กลยุทธ์เนาะ หรือหาตัวช่วยอย่างเงี้ยนะเขาก็จะสามารถที่จะไม่ต้องเหนื่อยมากนะ
ออมมองว่ามันมีเหนื่อยแบบหลายเหนื่อยนะ
อืม
เหนื่อยสมอง
อืม
ใช่ไหมเหนื่อยกาย เหนื่อยใจ
อืม
เหนื่อยอันไหนหมดพลังเร็วที่สุดพี่ดีเจ
ก็ต้องเหนื่อยใจสิ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหมคะเวลาที่เราอยู่กับอะไรที่มันเหนื่อยใจมากๆอะทุกอย่างมันจะ shutdown ไปหมดเลยนะ
อืม
เราอาจจะต้องมาแยกนิดนึงว่าเอ๊ะคนที่เขาบอกเราว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยอะไร
อื
มันเหนื่อยแรงงานหรือเปล่าต้องไปหาบอะไรนะอาบเหงื่อตากน้ำทั้งวันไหมหรือเขาแค่เครียดเขาแค่มีมุมมองที่มัน
อืม
negative กับตัวเองต่อโลกหรือเปล่า
งั้น
นะคะ
เราอาจจะเห็นว่าบางคนอุ้ยทำงานห้องแอร์ทั้งวันเลย
อย่าบ่นเหนื่อย
ดูแบบแต่เหนื่อยนะอืม
อืม ใช่
จริงๆเขาอาจจะกำลังเหนื่อยใจอยู่
ใช่ค่ะลองเวลาเราฟังอะไรปุ๊บอย่าเพิ่งเชื่อแต่ว่าตอนเราเด็กๆเราก็สติน้อยเนาะฟังอะไรมาเราก็เชื่อหมด
นั่นเอง หรืออย่างที่นึกถึงพวกผู้พวกปราชญ์ชาวบ้านที่ทำงานด้านการเกษตร
ค่ะ ใช่ใช่
ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเขาแบบเขาไม่เหนื่อยนะคือจะต้องบอกว่าไงคือเขาวางแผนเป็น
อืม
เขาใช้ตัวช่วยเป็นเขารู้ว่าตอนไหนตอนกลางวันตอนบ่ายๆเนี่ยร้อนเนี่ยเขาไม่ทำงานนะ
ค่ะ ใช่
เขาจะไปทำตอนเช้าเช้าค่ำๆอย่างนั้นนะเนาะเขาก็จะวางแผนว่าเอ๊ะทำตอนไหนมันจะเหมาะที่สุดเนาะ
เช้าเช้าเย็นเย็นๆ อืมใช่ ใช่ค่ะ
ใช้เทคโนโลยีช่วยบ้างในบางเรื่อง หรือโน้ตฮาวบางเรื่องเช่นจุลินทรีย์ ก็เอามาปรับดินอย่างเงี้ยนะก็มันไม่ต้องไปเหนื่อยแรงมาก
อืม ใช่
อืม
แล้วออมเคยเห็นคนที่ทำงานทั้งวันนอนน้อยมากนอนวันหนึ่ง3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น
อืม
นั่นคือเขามีพลังมาจากใจอ่ะพี่ทีเจ
อืม
ออมเคยไปนั่งคุยกับคนคนหนึ่งค่ะเขา อยากที่จะทำงานเพื่อสังคมมากๆแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆเลยที่จะ
อืม
make money ให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะเอาไป
อืม
support คนในสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม
แล้ว แรงเขาไม่เคยหมดเลยค่ะมันนั่นคือมันคือมาจากใจที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆที่อยากจะให้อะ นี่เขาไม่เคยบ่นเหนื่อยเลยนะคะ
อืม
ป่วยก็ไม่บ่นเหนื่อยก็ไม่เคยได้ยินเลยนะคะเราคุยกันค่อนข้างบ่อยแต่เราไม่เคยได้ยินคำนั้นจากเขาจริงๆ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นความเหนื่อยของคนต่างกัน เวลาเราได้ยินคำว่าเหนื่อยพิจารณาลงลึกนิดนึงเหนื่อยอะไรวะ <chuckles>
อืม อืม
เหนื่อยอะไรนะคะนึกในใจก็ได้ถามตรงๆเลยก็ได้นะ
อืม
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องของต้องเหนื่อยจึงจะได้เงินก็ปรับมาเป็นว่าเรา ใช้การวางแผนใช้วางกลยุทธ์ใช้ตัวช่วยให้มากขึ้นเนาะแล้วก็ลองพิจารณาตัวเราว่าเอ๊ะคำว่าเหนื่อยนี่เหนื่อยอะไรเหนื่อยใจเหนื่อยกายหรือเหนื่อยอะไรเนาะ
อืม หาตัวช่วย ใช่ ใช่ <chuckles>
อืม
ได้ได้ค่ะ
โอเค
โอเคข้อที่สามค่ะพี่เจ
คนรวยเป็นคนไม่ดี
นิสัยไม่ดีโกงเขามาโกงชาวบ้านมาถึงรวย
อ่า บางทีเราจะเห็นจากข่าวหรือการพูดคุยกันใน
อืม
สื่อ ออนไลน์สังคมออนไลน์ทั้งหลายอะไรเงี้ยเนาะบางทีจะมีความเชื่อ
อืม
บางในกลุ่มคนบางกลุ่มอะนะที่ว่าวิ พวกเนี้ยรวยเขาเป็นคนไม่ดีเขาไปเบียดเบียนคนอื่นมาแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
พอผลจากการเชื่อแบบเนี้ยเราก็เลย มันเหมือนเราเหยียบเบรกอะเราเลยไม่อยากรวยไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนไม่ดี
อันนี้คือเป็นวิธีคิดของคนที่อยากเป็นคนดีไหมพี่ทีเจ
อืม
คนที่เขาไม่ได้อยากเป็นคนดีเขาก็ไม่สนนะไม่ดีก็ไม่ดีสิก็จะไม่ดีอ่ะเออก็จะรวยให้ได้ก็ไม่ดีก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ่า ถ้ากลุ่มคนแบบนั้นก็อาจจะไม่นับ
ไม่นะไม่นะข้ามข้ามข้าม
<laughs> เพราะว่า เขาไม่ได้คิดจะเป็น คือเขาไม่สนใจอะเนาะว่า
ใช่
จะไปทำใครเดือดร้อนหรือเปล่าแล้วเขาก็จะเพื่อมีความรวยเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่อาจจะรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำที่สามารถหลอกคนอื่นแล้วร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเรามาพูดในมุมของกลุ่มคนที่ อาจจะมีความเชื่อว่าอุ๊ยฉันไม่อยากรวยอ่ะเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนไม่ดีเพราะว่าใครๆก็บอกว่าคนรวยเป็นคนไม่ดีฉันเลยไม่อยากรวยดีกว่า
อืม ใช่เพราะงั้นเรามีตัวอย่างเนาะเราเจอแล้วคนดีที่รวยด้วย
อ่า อ่า
เยอะเลย
อืม
พอเราโตขึ้นเราเจอคนดีที่รวยมากๆเนี่ยเยอะเลยเยอะจริงๆ
ใช่
นะคะแล้วเขารวยในแบบที่เขาไม่ได้เบียดเบียนใครมาทำธุรกิจสุจริต
อืม
และพอรวยแล้วแบ่งปันค่ะช่วยเหลือค่ะ
อืม
สร้างวัดสร้างถนนบริจาคทานสร้างมูลนิธิ เต็มไปหมดเลยค่ะเยอะแยะมาก
อืม เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าคนรวยก็มีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี
ใช่
ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่มีตังค์ ในคนที่ไม่มีตังค์ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเช่นกัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
ดังนั้นไอ้โจทย์ที่บอกว่า คนรวยเป็นคนไม่ดีดูจะไม่เกี่ยวกันเนาะ
ดีกับไม่ดีไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลยค่ะเงินเป็นแค่ตัวขยายผลให้คนคนนั้นมี
อืม อืม
power มากขึ้น <laughs> ถ้าเขารวยแล้วเขาดีเขาก็จะดีมากขึ้น
อ่า อืม
แต่ถ้าเขารวยแล้วเขาไม่ดีเขาก็จะขยายผลความไม่ดีของเขาได้มากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น เงินคือ amplifier <laughs> คือเครื่องขยายเสียง <laughs> อืม
โอเคเพราะฉะนั้นสรุปของความเชื่อนี้เนาะคนรวยเป็นคนไม่ดี ให้เปลี่ยนใหม่เป็นว่า
อืม
ความรวยกับความดีหรือไม่ดีไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันใช่ค่ะ
คือจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนไม่ดีก็รวยได้หรือก็จนได้เช่นกัน
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นอยากชวนทุกคนรวยนะคะถ้ารวยแล้วเราทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเราได้ไปช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคนรวยกันให้หมดเลย
เนาะ อ่า ใช่แต่ก็เชียร์นะเชียร์อะไรเชียร์เชียร์ให้รวยนะ
นะคะ ใช่ขอแวะนิดนึงได้ไหมคะแวะเรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนิดนึง
อืม อืม
มันมีเรื่องเล่าว่า ในระหว่างที่หลวงพ่อกำลังรับสังฆทานค่ะ
อืม
ท่านก็รับเงินใช่ไหมคะแล้วท่านก็อวยพร
อ่ารวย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 อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาใช่รวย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 แล้วก็มีคนคนหนึ่งค่ะพี่ทีเจที่ต่อแถวอยู่
อืม
ที่รอจะถวายสังฆทานก็นึกในใจขึ้นมาว่าพระอะไรวะสอนให้รวย
อ่า
เขาก็คิดขึ้นมาอาจจะแบบมีชุดความคิดเดิมที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันแบบนี้เนาะแล้วแต่พอแบบเจอพระอวยพรให้รวยก็เลยงงเอ๊ะตกลงเป็นพระดีปะเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพอถึงคิวคุณพี่ท่านเนี้ยไปถวายสังฆทานต่อหน้าหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อก็เลยถามขึ้นมาว่าหรือมึงอยากจน
<laughs>
คุณพี่คนนี้ก็เลยเหมือนกับมานั่งคุยมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าโอ้โหพระรูปนี้นี่ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แค่คิดในใจ
แค่คิดในใจเองรู้ด้วยแปลว่าแบบไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะเราก็เลยเราจะเห็นว่าโอเคเวลาที่เราไปวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยวัดท่านสวยมาก
อืม
นะคะแล้วท่านก็แบบเป็นระเบียบมากแล้วก็ดูมั่งคั่งเนาะมันเป็นวิถีแห่งพระมหาโพธิสัตว์นะออมเชื่อว่าแบบนั้นนะคะในกำลังของความเป็นโพธิสัตว์เนี่ยต้องมีทั้งเมตตามีทั้งปัญญาและมีทั้งกำลังเพื่อที่จะขนสัตว์
อืม อืม อืม
คนที่ทุกข์เนี่ยไปให้ได้เยอะๆถ้าไม่มีสามส่วนเนี่ยเราขนใครไม่ได้นะคะขนตัวเองยังขนไม่ได้เลยนะ
อืม อืม
ช่วยใครก็ช่วยไม่ได้ช่วยตัวเองช่วยไม่ได้เลยแล้วก็จะช่วยใครนะคะเพราะงั้นก็เชียร์ค่ะเชียร์ให้รวยค่ะเพราะรวยคือกำลัง
อ่า อืมที่จะพาทั้งตัวเองและคนใกล้ตัวหรือบริวารเนาะไปข้ามฝั่งด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะก็นึกซะว่ารวยแล้วเราจะได้ไปช่วยกันให้ได้เยอะๆเสิร์ฟตัวเองก่อนเราไม่สามารถให้คนอื่นในสิ่งที่เราไม่มีได้
อ๋อ อ่าโอเค
นะคะ
คราวนี้มาความเชื่อที่สี่บ้างครับความเชื่อที่สี่ รวยแล้วจะถูกเบียดเบียน
แน่นอนอันนี้ได้ยินบ่อยมากเจอมากับตัวด้วย
อืม อืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เรื่องของเรื่องก็คือช่วงที่ออมทำธุรกิจแรกๆค่ะพี่ทีเจมีตัวแทนจำหน่ายเนอะเข้ามาสมัครหลายคนเลยเยอะเลยแล้วก็จะมีอยู่กลุ่มแก๊งหนึ่งโกง
อืม อืม
ตั้งใจโกงเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พอเราจับได้แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำไมทำแบบนี้ล่ะแล้วก็เราน่าจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันแล้วนะ
อืม อืม
เราไม่เอาเรื่องก็ได้นะแต่ว่าเราจะต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ถ้าคุณไม่มีเงินคืนเราก็โอเคไม่เป็นไรอย่าทำที่ไหนอีกละกันอย่างเงี้ยค่ะตอนที่นั่งคุยกันเขาตอบว่าผมโกงคุณแค่นี้คุณไม่เดือดร้อนหรอก
อืม อืม
ฮะ <chuckles> เอาตรรกะอะไรมาตอบ
คิดแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้หรอ คือเรารวยกว่าคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์มาโกงเรา
เออ
หรือการที่คุณมีน้อยกว่าเรามันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาโกงคนอื่นได้
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นวิธีคิดแบบป่วยๆนิดนึง
อืม
สำหรับคนที่คิดแบบนี้นะคะแล้วคนที่ไม่มีความสามารถที่จะปกป้องทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นกลัวความรวย
อืม เพราะว่าถ้ารวยปุ๊บประมาณเหมือนถูกลอตเตอรี่ไหม พอมีถูกลอตเตอรี่ปุ๊บ่โอ้ยจะมีญาติเพิ่มขึ้นทันที
ใช <chuckles> ญาติเยอะทันทีเออค่ะทีนี้เนี่ยไอ้การที่มีคนมาสอนเราแบบนี้เนี่ยออมมองว่าเขาน่าจะเป็นคนดีที่ไม่สามารถที่จะปกป้องทรัพย์สินของตัวเองจากคนที่มาเบียดเบียนได้
อืม
ก็เลยมาสอนเราแบบนี้ว่าเฮ้ยไม่ต้องไปรวยมากหรอกรวยมากก็ถูกโกง
อ่า
ใช่ไหม
เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้น อยากจะแบ่งคนที่แบ่งเป็นสองประเภทนะเนาะเวลาเรารวยเนี่ย แบ่งประเภทที่หนึ่งคือรวยแล้วยอมให้คนอื่นเบียดเบียน
อ่า
อ่าอันนี้คือประเภทที่หนึ่งซึ่ง การถูกเบียดเบียนเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างคือมีสองสาเหตุละกันอันที่หนึ่งคือ
ค่ะ
อาจจะเราอาจจะจัดการตัวเองได้ไม่ดีพอ
อืมใช่
เนาะนี่อันที่หนึ่งอันที่สองคือมันอาจจะเป็น วิบากก็ได้ <laughs> ใช้คำว่าวิบากแทนแล้วกันเนาะ
<chuckles> เคยไปเอาของเขามาเขาก็เลยเอาคืนอย่างนี้เหรอ
ในอดีตเนาะ อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือ รวยแล้วถูกเบียดเบียนนะกับอีกอันหนึ่งคือ รวยแล้วไม่ยอมให้ถูกเบียดเบียน
ใช่
ซึ่งอันเนี้ย วิธีการก็คือเราก็จะดูแล
อืม
ทรัพย์สินของเราให้ดี
ค่ะ
ดูแลให้เป็นนะเราก็จะไม่ถูกเบียดเบียนนั่นเอง
อาจจะต้องแยกนิดนึงว่าคนดีกับคนที่ยอมอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะ
อืม
คนดีไม่จำเป็นต้องยอมนะคะ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องยอมทุกเรื่องถ้ามันยอมแล้วเดือดร้อนหรือสังคมมันไม่ได้น่าอยู่ขึ้นยอมไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นหาทางออกที่ดีที่สุด
อืม อ่า
นะคะแล้วก็ต้องมีวิธีในการปกป้องทรัพย์สินของตัวเองให้ได้ด้วย
อืม
นะคะอย่าให้เสื่อมไปเพราะโจรเพราะการพนันเพราะคนไม่ดี
อืม
เพราะบริวารนะคะต้องมีวิธี protect ปกป้องให้ดี
อืมเพราะฉะนั้นความเชื่อที่สี่ที่บอกว่ารวยแล้วจะถูกเบียดเบียนก็ให้เปลี่ยนเป็นว่า รวยแล้วเราจะจัดการทรัพย์สินของเราให้เป็น
ใช่หาวิธีดูแลทรัพย์สินของเราและใช้ประโยชน์มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า อืมโอเค
อืม
อันนี้คือมาความเชื่อที่ห้ากันครับความเชื่อที่ห้าบอกว่า
ค่ะ
ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้อ่า
เธอต้องเอามาบริจาคให้ฉันเพราะเธอตายไปเธอก็จะเอาไปไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเอามาให้ฉันสร้างกำแพงวัดซะดีๆฉันกำลังจะสร้างโบสถ์เอาเงินของเธอมาชาติหน้าเธอจะได้มีบ้านอยู่เดี๋ยวก่อนนะชาตินี้ฉันยังไม่ตายเลยอะเอาเงินให้เธอแล้วฉันกินอะไรจ๊ะ
อืม อืม อืม
นะคะอันนี้น่าจะเป็นคำสอนที่ฟังดูแบบไม่ค่อยน่ารักแล้วเราคิดไปไม่สุด
อืม
แล้วเราก็เชื่อเขา
ก็คือด้วยความที่เรายังไม่ตายอะเนาะเราก็ต้อง
อืม
มีปัจจัยในการดำรงชีพอะนะ เนาะเพราะฉะนั้น
ใช่
การที่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกเองใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราจะ ดูแลตัวเองคือเราต้องดูแลตัวเองก่อนไล่ลำดับยังไงนะออม
อืม ตัวเอง
อ่า
ตามด้วยมารดาแม่ก่อนนะคะมารดาบิดาบุตร
อืม อืม
ภรรยาข้าทาสบริวารนักบวช
อ่า
นักบวชอันดับสุดท้ายนะคะ
อืม
ตัวเองอันดับแรกคุณแม่ก่อนคุณพ่อนะ
อืม
นะคะเอาใหม่นะเรียงอีกทีหนึ่งตัวเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสบริวารนักบวช
อืม ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านเรียงลำดับไว้ให้แล้ว
ใช่อันนี้คือฆราวาสธรรม
นะ อืม
นะคะวิธีการใช้เงินของฆราวาส
เพราะฉะนั้นสรุปคือตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้ ก็จริงเป็นเรื่องจริงนะ
จริง มันจริง
แต่พอดีตอนเรายังไม่ตายอ่ะ <laughs> เราก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ใช่ ใช่เราก็อยากมีความสุขแบบที่เราไม่ต้องไปเป็นภาระใครแต่ถ้าเราสามารถดูแลใครได้มันก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีใหญ่เลย
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตายแล้วค่อยว่ากันแล้วก็วางแผนหลังตายเอาไว้ก็ได้แต่ตอนนี้มีชีวิตอยู่ก็ใช้ให้มันมีความสุข
อ่า อ่า
เราก็ต้อง make money ให้มัน happy ด้วย
อืม มันจะมีคำหนึ่งที่อาจจะดูใกล้เคียงคือคำว่าอุ๊ยเห็นแก่ตัวกับเห็นแต่ส่วนรวม
ค่ะ
อาจจะอยากขยายความในประเด็นนี้นิดนึง
รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่ส่วนรวมใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
รักตัวเองคือเราจะไม่ทำร้ายตัวเองไม่เบียดเบียนตัวเอง
อืม
นะคะเห็นแก่ตัวคือคนอื่นเดือดร้อนช่างเลยจ้ะฉันไม่สนใจฉันเอาตัวรอดคนเดียวก็ได้
อืม
ไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่นอันนี้เห็นแก่ตัว
อ่า
นะคะ
มันแบ่งกันตรงนี้เนาะคือเรื่องของการเบียดเบียนคนอื่นเนาะ
ใช่ ใช่ใช่คือถ้าพิจารณาแล้วสิ่งเนี้ยเขาเดือดร้อนในตัวของเขาเองไม่เกี่ยวกับเรา เราก็สามารถทำได้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่าเราเวลาเรา เก็บเอาเข้าตัวก่อนเนาะเราก็ค่อยๆล้นออกมาสะสม
อืม ใช
ค่วามสุขก็เหมือนกันเราต้องมีสุขจากตัวเราก่อนแล้วเราค่อยไปเสิร์ฟความสุขให้คนอื่น
ใช่ ใช่
เนาะ
ค่ะเวลาเรา
ถ้าเราถ้าเราไปเสิร์ฟก่อนโดยที่เราก็ไม่สุขอะอย่างเงี้ยเราจะเปื่อยแทน
ใช่ ท้องเรายังหิวอยู่เลยใช่ไหมแต่เราก็เอาข้าวไปให้คนอื่นกินก่อนแล้วแล้วเราจะเอาแรงที่ไหนมาหาข้าวให้คนอื่นกินต่อ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องตายไปแล้วเอาเงินไปไม่ได้ก็ปรับนิดนึงนะครับก็เป็นความจริงเนาะแต่ว่าก็ปรับนิดนึง
มันเป็นประโยคที่พูดไม่จบไหม
อ่าใช่
เป็นประโยคที่พูดไม่จบ
เนาะ
อืม
งั้นสรุปแล้วทั้ง5ความเชื่อนะครับ ก็เป็นความเชื่อที่เราต้องปรับวิธีคิดนิดนึงเนาะซึ่งทั้งทุกข้อเกือบทุกข้อเลยแหละที่ผมมี <laughs> ผ่านมาหมดแล้ว
เย่ดีใจด้วยค่ะ
ขออวยพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ make money นะครับดูแลตัวเองเนาะไม่
มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะก็หาอะไรก็ตามที่มันมา
อืม อืม
support เราแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขระยะยาวอย่าลืมว่าเงินไม่ใช่มิติเดียวของความสุขเนาะพี่ดีเจนะคะ
อ่า
สุขภาพร่างกายสุขภาพใจนะคะความสัมพันธ์นะแล้วมันก็ยังมีส่วนที่มันสำคัญมากๆเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยของชีวิตนอกเหนือจากเงินนะคะดูแลกันให้ดี
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆที่นะพี่ดีเจเอาเรื่องส่วนตัว มาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะก็เป็นประโยชน์มากๆเลย
ครับ ก็ไว้ติดตามกันได้ในตอนหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ
ก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ